เรากินลูกอ่ะ
แล้ว
เนี่ยหน้าพี่อำนาจมาจัดได้ทุกเดือนอยู่แล้วพี่นาจเนาะ
ได้ครับ ยินดีครับทุกหน่วยงานครับ รูปหัวใจ
ได้แล้ว
เห็ดรูปหัวใจเลยฮะ
ใช่ค่ะ
โหใหญ่มาก
กรอบมาก
เราจะใช้เฉพาะ
เราใช้หมดค่ะทั้งก้านใช่ค่ะ
ใช้หมดเลย ใช้หมดทั้ง
นี่ประมาณนี้ ก็หั่นหนาเกินรสชาติก็จะเปลี่ยนอันนี้เราหั่นบางๆเพราะว่าอยากให้ทุกคนน่ะได้สัมผัสถึงรสชาติที่มันเป็นมันฝรั่ง ใช่ค่ะ
เขาเรียกเห็ดอะไรนะฮะ
เห็ดมิ้วกี้ค่ะ
เห็ดมิวกี้
คือใช่ texture มันนะคะ texture มันจะเปลี่ยนไปตามลักษณะของการหั่นขวาง หั่นตามแนวยาวนะคะ แล้วก็หั่นบางๆแบบเนี้ยมันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่ง น่าจะพอสำหรับหนึ่งดอก ค่ะหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่น น้องครับนั่งรอก่อนได้นะครับเก้าอี้สีขาวเนี่ยครับ แล้วก็ใส่ชีส ใส่ชีสลงไป ให้เทียบดอกเห็ดกับแป้งเลยเนาะ
อะไรครับ
ใบ Italian basil ค่ะ โอเค นี่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้บางท่านอ่ะอันนี้ค่ะก็จะเต้นนี้ บางท่านก็ ป๊าบ
อะไรนะอันนี้
อาริกาโน่ค่ะ
ออริกาโน่
ใช่ค่ะ นี้ เรียบร้อย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เอาสิ <laughs> เราซื้อเราจ่ายเงินแต่เราไม่เอาปลากลับบ้านไม่ได้ โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ลอง
ไหนไหนเริ่มทำอ่ะไหนเริ่มทำ
ทานก่อนค่ะ ให้ชิม
ลองทานเหรอ
ใช่ให้ลองชิมก่อน
โอ้โห เดี๋ยวขอ นางแบบก่อน
ขอนั่งแบบใช่ล่ะพี่ดีร้อนนะคะจับเลยก็ได้นะคะ
ร้อน
จับเลยจับ
ร้อนนะคะนี่ <laughs> มันยังร้อนอยู่นะคะ
เขาเรียกอะไรครับ
เขาเรียกอะไรคะ
พิซซ่าเห็ดสมุนไพรค่ะ
พิซซ่า
พิซซ่าที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าจะนำเห็ดมิ้วกี้ ซึ่งเป็นเห็ดที่ปลูกโดยไม่ผ่านการรดน้ำนะคะ มาทำเป็นพิซซ่าเมนูสมุนไพร ให้กับทุกท่านได้ทานกัน
อ่ะทานหน่อย
อร่อย
นี่ค่ะ ให้พี่เลยสอง
อ๋อน่ารักมากขอบคุณครับ
อะไรคะขอบคุณค่ะ